ความสัมพันธ์ที่ค้างคาควรไปต่อหรือพอแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามแม่หมอไว้ด้วยนะอ่ะละค่ะ มีความสัมพันธ์ที่ค้างคากันอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่เนี่ยเดี๋ยวเรามา pick a card แล้วดูว่าไพ่อยากที่จะบอกกับเราว่าเราเนี่ยควรจะหยุดหรือควรที่จะไปต่อกันค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นนะคะ หลังจากกดติดตามกันแล้วให้ตั้งสมาธิให้นิ่งๆ ขอให้ไพ่ช่วยเปิดเผยดวงชะตาให้กับเราด้วยนะคะ นึกถึงหน้าคนที่เรามีความสัมพันธ์ที่ค้างคาเราเลือกไพ่จากสี่กองนี้ค่ะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองสุดท้ายกองที่สี่ค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เรามาฟังคำเฉลยกัน แต่ถ้าใครยังเลือกไม่ได้ สามารถหยุดพอชตรงนี้ไว้ได้นะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มต้นกันที่กองแรกนะคะ กองแรกคุณได้เป็น The Sun นะคะ The Chariot นะคะ แล้วก็ King of Wands นะคะ แม่หมอมองว่านะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไปต่อได้นะคะ เพราะว่าจริงๆเขามีความชัดเจนนะ เออ แล้วความสัมพันธ์ของคู่เนี้ย มันก็ยังดูไปต่อได้ แต่สิ่งที่มันติดขัดของคู่นี้คืออะไรรู้ปะ แม่หมอมองว่าคู่เนี้ยมันมีเรื่องราวชีวิตที่แตกต่างกันอะ เออ เราตะ เรากับเขาเนี่ยต่างคนต่างโฟกัสเรื่องงานในเรื่องเดียวกันแหละ ทีนี้ทำให้ไม่มีเวลาที่จะมาแชร์ร่วมกันเท่าไหร่นักนะคะ แต่ถามว่าชอบกันไหมชอบ แต่ตอนนี้ฉันอยู่ในช่วงแบบกำลังสร้างตัว ฉันกำลังได้งานใหม่ ฉันกำลังจะเร่งงานโปรเจกต์นี้ ฉันจะต้องปิดจบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ทั้งสองคนอะมันยุ่งเรื่องงาน ยุ่งเรื่องชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ให้ความรักเป็นเรื่องรองในจังหวะนี้นะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ขอโทษ ถ้านะคะ คุณยังคิดที่จะไปต่อกับเขาอะนี่มองว่าไปได้ แต่ว่าอาจจะต้องหาเวลาร่วมกันให้มากกว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะต่างคนต่างแบบ รู้สึกว่า เออ ยัง ยังแบบ เอา เอาความรักเป็นที่สองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องดูกันไปยาวๆ แต่ถามว่า เออ สิ่งที่เขาแสดงออกมาจริงใจไหม ก็จริงใจนะคะ มีความจริงใจจริงจัง อ่ะ สำหรับต่อมานะคะ ใครที่เลือกกองที่สองนะคะ คุณได้เป็น Page of Swords นะคะ โอ้โห สี่เหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ อืม แม่หมอมองว่านะ อืม สำหรับคู่นี้อ่ะ มันเหมือนกับว่าเราอ่ะก็มีความทุ่มเทไปนะ เราก็ทุ่มเทใส่ใจเขา แต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เหมือนกับรู้สึกอะไรกลับมาเลยนะคะ ไม่ได้มี feedback อะไรกลับมานะ เราจะทำดีกับเขาหรือว่าจะหายไปหรือจะอะไรเงี้ย ตัวเขาก็แบบเฉยๆอ่ะ เออ ถ้าเราคุยเขาก็คุย ถ้าเราไม่คุยเขาก็ไม่คุยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปตามนี้แล้วความรู้สึกระหว่างกันแม่หมอมองว่ามันยังไม่มีเรื่องที่แบบมันซิงก์กันอะ เออ ตัวเขาไม่ได้รู้สึกกับเราขนาดนั้นนะคะ เหมือนตัวเราจะพยายามอะ แต่ความพยายามของเรามันก็ หยุดอยู่ตรงนั้นน่ะ นึกออกไหม เพราะว่าคนรับเขาไม่ได้ appreciate เขาไม่ได้ happy เขาไม่ได้รู้สึกว่า จะยังไงกับตัวเราอะ เออ นะ อะ ก็ แล้วแต่อยากจะพยายามต่อไปหรือรู้สึกว่าเราไปพยายามกับคนที่คู่ควรจะดีกว่ากันเนาะ อ่ะ ต่อมานะคะสำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ กองที่สามนะคะได้เป็นสิบเหรียญค่ะ เก้าดาบนะคะ แล้วก็ The Devil เขามีคนอื่นอยู่แล้วหรือเปล่าคะ เขามีคนอื่นอยู่แล้ว เขามีคนในดวงใจอยู่แล้ว เขามีความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของเรามันก็เป็นอะไรได้ที่แค่แบบฉาบฉวยอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วอย่างหนึ่งจริงๆ ตัวเขาก็ไม่ได้เปิดรับเราขนาดนั้นนะ เออ เขาก็ค่อนข้างชัดเจนว่าแบบ เขาเหมือนแบบ ไม่ได้คิดที่จะจริงจังอะไรกับเรา แล้วก็ ถ้าถามนะ เขาก็แทบไม่ได้จะคิดอะไรกับเรานะคะ เหมือนกับว่าเราคิดไปเองฝ่ายเดียวอะ เออ สิ่งดีที่เขาทำให้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าดีกับทุกคน ถ้าคุยเขาก็คุยกับทุกคนน่ะ อืม แต่ว่าตัวเราเนี่ยคิดไปไกลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มองว่าความสัมพันธ์เนี้ย อืม ก็คิดเอา ก็คิดเอาดีกว่านะคะ ว่าจะเอายังไงอะ เออ ถ้าเราเข้าไปมันก็มีแต่ตัวเราที่โดนทำร้ายอะ ถ้าความสัมพันธ์นี้สุดท้ายมันก็เป็นได้แค่ คนอื่นนะคะ อืม เนี่ย แม่หมอมองว่าเขา เขามีเส้นทางกับคนอื่นที่ชัดเจนอยู่แล้วนะ อืม อ่ะ ต่อมานะคะ กองที่สี่นะคะ กองสุดท้ายนี้จะเป็นยังไงนะ อ่ะ คุณได้ไพ่นะคะ สองถ้วยนะคะ เอ่อ อัศวินถ้วยค่ะ แล้วก็ หกเหรียญค่ะ จริงๆแล้วคุณทั้งคู่เนี่ยรู้สึกดีต่อกันนะ เออ แล้วก็ ทางเขาเองก็จริงใจกับคุณนะ คุณก็จริงใจกับเขา แต่ว่าความสัมพันธ์คู่นี้มันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบผูกพันกัน เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานกัน เป็นคนที่คอยช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคู่มันเหมือนกับว่า เราก็ไม่รู้เขาคิดยังไง เขาก็ไม่รู้ว่าเราจะเอายังไง เป็น เป็นอย่างนี้ก็ดีแล้ว มันจะเป็นเหมือนแบบ อ่ะ อย่างเช่นนะ เหมือนเพื่อนสนิท เหมือนคนที่คอย support กันอะ แล้วคุณก็ คุณกับเขา เออ ชอบกันไหม ก็ชอบกัน แต่มันยังอยู่ในจุดที่เป็นความรักความห่วงใยอะ มันยังไม่ได้มี passion คือความรักอะ ความผูกพัน มันเหมือนเรามีเพื่อนสนิทคนนึง เรารักมันมากเลย แต่เราไม่ได้มี passion ในการที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราจะต้องการเป็นคู่กับคนนี้ เราต้องการเป็นแฟนกับคนนี้ ถ้าถามว่าเป็นแฟนกับคนนี้ดีไหม ก็ดีนะ แต่ว่าถ้าถามว่าฉันจะต้องลงมือทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ได้มี passion ขนาดนั้นเลยประมาณนี้นะคะ ของคุณทั้งคู่ แต่ถามว่าคุณอยากที่จะพัฒนาไปต่อได้ แล้วมีโอกาสไหม แม่หมอมองว่ามีโอกาสแต่คุณต้องใส่ passion ลงไปหน่อยนะ ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เรากับเขาอะมันจะไปต่อใน way ที่เป็นแฟนกัน นึกออกปะ ไม่ใช่อยู่กันแบบนี้ อยู่กันแบบนี้ก็ดี แต่มันเหมือนเพื่อนกันมากเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะ เรื่องราวนะคะ ของไพ่ทั้งสี่กอง ใครได้กองไหนเนี่ยพิมพ์บอกแม่หมอด้วย แล้วก็อยากดูในหัวข้อถัดไปอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถพิมพ์บอกแม่หมอมา อย่าลืมนะคะ กดติดตามครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ